มันราคาสองล้านห้าแสน Robux เลยนะท่านผู้ชม นี่เอาเงินโชว์สาวไปเลยนายสงคราม <laughs> อากาศร้อนต้องยกให้ไทย แต่ถ้าน่ารักกว่าใครต้องยกให้เธอเป็นไง ขอพลาสักเม็ดได้ไหม <laughs> ขอใจแทนดีกว่า เน่ <laughs> หมอป้อนหน่อยจี รีบค่ะ <laughs> หมอหมอเกี้ยวกาดจังวะ สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Brookhaven RP นะท่านผู้ชมเว้ย วันนี้ผมจะพาแต่งตัวเป็นชายชาตรี <laughs> ไปจีบสาวนะท่านผู้ชมเออ มาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าการแต่งตัวของเราในการเข้าหาจีบผู้หญิงนี่จะเป็นยังไงนะครับผมก็ฝากกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ได้ไหมครับผมนะก่อนไปรับชมคลิปนะโอเคนะครับผมถ้าใครยังไม่กดติดตาม subscribe ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปจีบสาวกันวันนี้นะโอเค เดี๋ยวเรามาดูเครื่องแต่งกายเรากันเลยนะ ก็มาทุกที่อวตารเดเตอร์นะท่านผู้ชมนะ มาท่านผู้ชมอย่างแรกจะเป็นเสื้อนะท่านผู้ชมหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งเก้าสี่สี่สี่ประมาณนี้ นี่เสื้อเราต้องโชว์ซิกแพคใช่ไหมล่ะแล้วก็สักลายนิดหน่อยใส่นาฬิกาหรูใช่ไหมเราจะไปจีบหญิงเว้ยนี่ต่อมาเป็นสร้อยคอนะท่านผู้ชมหกศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดสี่เออนี่มันเป็นสร้อยคอเราต้องมีสร้อยเส้นหนาๆด้วยเว้ยท่านผู้ชมใช่ปะ ต่อมาก็เป็นสร้อยอีกเส้นนะท่านผู้ชมนะสี่สี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สามนี่ประมาณนี้นะครับผมอย่างต่อมาจะกลายเป็นหน้าตาอันหล่อเหลาของเรานะท่านผู้ชมแบบชายชาตรีแล้วก็คือหนึ่งสามสองเก้าหนึ่งสองศูนย์สองสามศูนย์ศูนย์ ประมาณนี้นี่เห็นป่ะ <laughs> เอาทรงผมออกหน่อยมันลก <laughs> สร้อยสองเส้นเลยเรามันรวย <laughs> เดี๋ยวลองเปลี่ยนกางเกงใหม่ดิท่านผู้ชมเราเอาคอลเลกชันในนี้ก็ได้นะกางเกงแบบขอแบบยีนขาดขาดตัวไหนดีวะ ตัวนี้ได้ปะ ไม่เอาไม่เอาเอาอันนี้ดีกว่ายีนขาดขาดหน่อยเว้ย อันไหนดีวะเรื่องมากเว้ย เอออันนี้ดีกว่าท่านผู้ชมนี่ไงยีนขาดขาดหน่อยเห็นไหม <laughs> เออมาเดี๋ยวเราจะไปจีบสาวกันเลยนะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมสร้อยอันที่ผมใส่นะท่านผู้ชมสร้อยเพเทรียสนะครับท่านผู้ชมนะมันราคาสองล้านห้าแสน Robux เลยนะท่านผู้ชมวันนี้เราแต่งตัวแบบหลายล้าน Robux เลยนะท่านผู้ชมนะเออเราจะไปจีบหญิงกัน <laughs> เดี๋ยวผมหาเงินกันดิ เราต้องเน่มีตังค์ใช่ไหมล่ะเน่แจกเลยเสียมาแล้วอะไรประมาณนั้น <laughs> ต่อมาเราจะมาจะมาตั้งชื่อนะผู้ชมเว้ยตั้งชื่อตัวละครของเรานี่ชื่ออะไรนายสงครามนะท่านผู้ชม <laughs> แล้วก็ใส่แนะนำด้านล่างเป็นนายสงครามอยากมีเมียเห็นไหมนี่ท่านผู้ชมผมรู้สึกว่าเข้ามาในเซิร์ฟนี้ผมเจอคนไทยด้วยเว้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะว้าไปบ้านหลังไหนดีนี่ไงนี่ไงบ้านหลังนี้สวัสดีครับ อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายเอาอันนี้ผู้ชาย <laughs> ผมไม่มีครอบครัวผมคนไทย <laughs> เฮ้ยเราจะมาจีบสาวเดี๋ยวว่าอันนี้ผู้ชายผมนึกว่าผู้หญิงโถเมื่อกี้เอาใหม่แป๊บนึงเรามาแบบชายชาตรีนะเงินอยู่ไหนวะท่านผู้ชมอ่ะ เออนี่เอ๊ะเจอมนุษย์กล้องวงจรด้วยผู้หญิงอยู่ไหนวะสาวๆชอบชายชาตรีไหมครับอยู่ไหนวะเนี่ยคนไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยนี่ไงท่านผู้ชมผมเจอเจ้าแม่สาวน้อยน้องเมย์เธอ จีบได้เปล่าเราชื่อสงครามเราอยากมีเมีย <laughs> เฮ้ยอันนี้มีรถตู้จับเด็กด้วยเหรอไม่นายอย่าจับนะนายจับเด็กเหรอนายเป็นคนไม่ดีนะนายกล้องวงจร เน่เราต้องโชว์ตังค์ให้ผู้หญิงดูดูดิแบบชายชาตรี เอาอะไรเนี่ยเขามาสมัครเรียนเหรอ เอาท่านผู้ชมผมพิมพ์ภาษาไทยทำไมมันแบนผมอะ มันขึ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้อ่ะเนี่ยผมจะพิมพ์ว่าผมเขาบอกเขามาสมัครเรียนผมจะเล่นมุกแบบว่าผมมาสมัครรักอะไรประมาณนั้นนะ มันแมนผมอีกอ่ะ สวัสดีน้องเมย์ไปไหนอ่ะน้องเมย์มานี่ก่อนอะไรนะมาด่าใครวะนั่น <laughs> Love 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 เนี่ยเอาเขาหายตัวไปสาวเมินแน่ เสียใจเลยสาวเมินแฮ่ นี่เตะพื้นสาวเมินอกหักเลยสาวไม่สนใจ เออแต่บ้านน้องเมย์เขาบอกว่าบ้านรับเลี้ยงเด็กใช่ไหมท่านผู้ชมรับเลี้ยงผมไหม เอาเขาถามหาครูเขาเป็นเด็กน้อยนักเรียนเขาถามหาคุณครูเออแล้วคุณครูอยู่ไหนเนี่ยเธอชื่ออะไรเออเขาชื่อเมย์กูรู้ละไปถามเขาทำไมวะ <laughs> เมื่อไหร่สงครามจะมีเมีย มี <laughs> คนไทยประวัติเซิร์ฟนี้อะไรเนี่ยโรงพยาบาลเถื่อนแต่รักษาดีรักษาใจได้ไหมครับ สวัสดีครับคุณหมอ อ้าวพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้อีกแล้วเหรอสวัสดีหมออ้าว <laughs> พิมพ์สั้นๆได้หมออยู่ไหนเนี่ยผมจะมารักษาจะรักษาหัวใจอีอี เฮ้ยขอสวัสดีกับผมท่านผู้ชมหมอรักษาใจ คุณหมอทำไมคุณหมอไฟไหม้หัวแบบนี้อ่ะ <laughs> ไอ้คุณหมอก็มาแล้วท่านผู้ชมเขาขี่รถ ปอเต็กตึงมาเลยเหรอ <laughs> สวัสดีครับคุณหมอไหนนั่งรักษาตรงไหนคุณหมอผมอยากมีเมียครับอยากมีเมียแค่นั้นใช่ไหมคะเขาถาม <laughs> ใส่อีโมจิอะไรจุดเช็คอินเกโรงพยาบาลเราเขาบอกให้ใส่อีโมจิผมถามใส่ใจได้ไหมครับนี่เป็นไงสงครามจีบสาวแบบชายชาตรีนี่เอาเงินโชว์สาวไปเลยนายสงคราม <laughs> ไม่ได้ค่ะ อ๋อเขาบอกมันเห็นสี่เหลี่ยมเราต้องใส่อีโมจิตอนพิมพ์งี้เหรอใส่แบบนี้เหรอใส่แบบนี้เหรอเห็นเปล่า เห็นเปล่าคุณหมอคุณหมออย่าตกใจดิคุณหมอ คุณหมอทำไมอ้าปากแบบนั้นน่ะไม่นะใช่ครับ คุณหมอชื่ออะไร <laughs> นายสงครามจีบหมอบอกชื่อดีใจเย็นใจเย็นเราบอกเราบอกเราจะไม่พิมพ์แบบนั้น <laughs> เฮ้ยเขาชื่อพลอยอีกอีกคนหนึ่งชื่อเบลนะผู้ชม ยินดีที่ได้รู้จักนะ <laughs> คุณหมอน่ารักมากๆเลย เขาตอบแค่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทำไมนายหัวร้อนโอ้ฝนตกนะผู้ชมผมต้องขอคุณหมอหลบฝนก่อนขอบคุณค่ะคุณหมอมีแฟนยังมีแฟนหรือยัง <laughs> ผมชื่อสงครามนะ <laughs> เออเราต้องแนะนำตัวเขาใช่ป่ะเราจะมาจีบสาว เราจะมัดใจคุณหมอได้หรือเปล่ายังค่ะ นี่คุณหมอยังไม่มีแฟนว่ะยังค่ะเอ้ยยังไม่มีแฟนด้วย ทำงานเหนื่อยไหมครับเดี๋ยวเราลืมใส่อีโมจินะผู้ชมเดี๋ยวเขามองไม่เห็นใช่ไหมทำงานเหนื่อยไหมครับนี่เราต้อง take care ผมจะมีเมียสองคนไม่ใช่ละ <laughs> เพิ่งทำงานวันแรกค่ะเออทำงานวันแรกแล้วผมจะคุยอะไรต่อดีวะท่านผู้ชมวะ อากาศร้อนต้องยกให้ไทยแต่ถ้าน่ารักกว่าใครต้องยกให้เธอเป็นไง คำคมเราเน่ <laughs> คำคมจีบสาว มุกเฮยเฮยของพี่สงคราม ขอบคุณค่ะอ้าว เขาตอบเราแค่นี้เหรอ <laughs> แซดเลย แซด <laughs> สงครามแซดเลย สงครามถึงกับแซดเลย <laughs> ไม่เขินบ้างเหรอ <laughs> พี่สงคราม ไอ้บอยอยากเสื้อสายตาว่าภาพตรงหน้าจะเป็นความจริง เชื่อเถอะ เน่โชว์เงินสงครามโชว์เงิน อะไรนะคนไข้รีบกลับบ้านนะครับหมอก็จะกลับเพราะฝนตกขอฝนหยุดก่อนนะครับ เป็นห่วงหมอนะครับผมเป็นห่วงคุณหมอนะครับ ผมแข็งแรงดีครับเห็นไหมผมเต้นให้ดูอ้าวคุณหมอหายไปไหนอะ คุณหมอคุยกับผมก่อนดีคุณหมอ ไม่นะไอ้ข้างนอกใครเนี่ยสวัสดีอ้าวคุณหมอปิดไฟแล้วท่านผู้ชม เขาปิดโรงพยาบาลแล้วเหรอ <laughs> แล้วผมมาเต้นอะไรอยู่นี่เนี่ย คุณหมอผมตากฝนเมื่อกี้ผมเป็นไข้แล้วคุณหมอ ขอพาราขอพาราได้ไหมขอพาราสักเม็ดได้ไหม <laughs> ได้ค่ะ ขอใจแทนดีกว่าเน่ <laughs> สงครามจีบสาว ไอ้ท่านผู้ชมเขาเอายาให้ผมจริงๆด้วยขอบคุณมากครับคุณหมอผมกินยาก่อนผมกินยาก่อนหมอแล้วยามันกินยังไงเนี่ย ยากินไม่ได้หมอมันกินไม่ได้อ่ะหมอป้อนหน่อยจี ไม่บริจาคหัวใจค่ะหมอก็บอก <laughs> เราอกหักอีกแล้วล่ะนี่หมอจะไม่บริจาคหัวใจใช่ไหมแต่ผมจะฝากหัวใจให้หมอได้ไหมรีบค่ะ <laughs> หมอหมอเกี้ยวกาดจังวะ ผมหายแล้วครับ <laughs> หมอทำไมเกี้ยวกาดจังหมอโหดจังแต่น่ารักนะครับหมอเขาชอบผู้หญิงอีกคนหนึ่งเขาฮ่าฮ่า <laughs> หมอไม่สนชายชาตรีบ้างเหรอ <laughs> ชายชาตรีผมแข็งแรงนะหมอดูดิผมเต้นพลิ้วไหมหมอ <laughs> คุณหมอเป็นไงคุณหมอผมเต้นพลิ้วนะคุณหมอชอบอ่ะ ดูดิ skill การเต้นผมไม่อยากคบเกย์ค่ะ ผมผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหมอ จริงๆผมผู้ชาย ไม่รู้จักชายชาตรีเหรอคุณหมอฮะ คุณหมอทำแบบนี้กับผมไม่ได้เอาไปละ คุณหมอไปไหนอ่ะท่านผู้ชมคุณหมอเขาทิ้งผมแล้วอ่ะเขาขี่รถไปไหนไม่รู้ <laughs> คุณหมออยู่ไหนอ้าวคุณหมอขี่รถอะไรเนี่ยใช่รถคุณหมอไหมเนี่ย คุณหมอทำไมพุ่งลงมาแบบนั้นเลยเหรอ เจ็บไหมหมอรถพุ่งลงเมื่อกี้เนี่ย คุณหมอเจ็บไหม ไม่นะ คุณหมอทำไมขับรถแบบนั้นมันไม่ปลอดภัยนะหมอเจ็บไรเขาบอกโอ้โหพุ่งลงเมื่อกี้เนี่ยไม่เจ็บเหรอคุณหมอ เข้ามาเท่ากับแบนคุณหมอโหดร้ายจังคุณหมอจะแบนผม <laughs> คุณหมอจะแบนผมไม่ได้นะ <laughs> ผมร้องไห้จะแบนผมเหรอจะแบนผมเหรอ <laughs> สงครามร้องไห้ <laughs> สงครามร้องไห้ <laughs> ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยคุณหมอจะแบนผมแล้วเหรอ <laughs> คุณหมอคุณหมอคุณหมอเมินผม เมื่อไหร่จะเปิดโรงพยาบาลนะหมอ เมื่อไหร่จะเปิดโรงพยาบาลเดี๋ยวผมจะป่วยอีกรอบอ่ะ <laughs> ผมอยากป่วยหมอก็จะเปิดวันจันทร์เหรอเอาวันนี้ก็วันจันทร์ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ดิ Saturday วันเสาร์ <laughs> เมื่อไหร่ผมจะเข้าไปอยู่ในใจหมอได้ <laughs> ให้ทำไมเขากลายร่างเป็นผู้ชายคนนี้อ่ะ <laughs> คุณหมอพาผมเต้นอะไรก็ผมก็เต้นกับหมอแล้วกันนี่ <laughs> ท่าเดียวกัน <laughs> ไม่นะ <laughs> อยากป่วยไหมครับ <laughs> ไม่ละ <laughs> เข้ามาแบบชายชาตรีเลยนะผู้ชม ไอ้คุณหมอทำไมเปลี่ยนร่างอะเมื่อกี้ยังเป็นสาวสวยสุดเซ็กซี่อยู่ไม่ใช่เหรอทำไมคุณหมอเปลี่ยนร่างเร็วจังอ้าวกลับมาเป็นผู้หญิงแล้วเหรอ <laughs> อะไรเขามาคอควายหลายตัวทำไมวะเนี่ย <laughs> ไปไหนหมอจะไปไหนอะหมอทิ้งผมแล้วเหรอ ทิ้งผมแล้วเหรอ ออกแมป <laughs> ออกเลยเหรอคุณหมอ เรารู้จักกันไม่กี่นาทีเองนะหมอจะไปแล้วเหรอบายครับ รักเสมอ <laughs> อ่าผมจะพิมพ์อะไรว่าพิมพ์ไปมั่วละบายครับหมอบายบายนี่เราต้องพิมพ์บายบายเอาหมอยังไม่ไปอ่ะมานะท่านผู้ชมสำหรับการจีบสาวของเราวันนี้มุกเห่ๆของเราก็น่าจะไม่ผ่านนะท่านผู้ชมมัดใจสาวๆไม่ได้ <laughs> โอ้โหอุตส่าห์แต่งตัวมาแบบหล่อนะเนี่ยดูดิ เดี๋ยวขอกลับร่างเดิมก่อนนะเออนี่ไงเป็นคนปกติแล้วโอเค <laughs> มานะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะมุกที่ผมเล่นก็ลองเอาไปใช้จีบสาวได้นะครับผมนะโอเค <laughs> ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย